ท่านรองประธานได้แถลงข่าว ได้กล่าวบนณท่านประธานแห่งนี้นะครับ ว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้ นะครับแล้วท่านประธานบอกว่า เป็นระเบียบของ ที่จะเปิดเผยรูปได้นะครับ ผมไม่ติดใจแต่ท่านประธานบอกว่ากล่าวหารุนแรงว่าประธานไม่ว่าประธานลำเอียง ผมว่าผมไม่ได้พูดนะเรื่องประธานลำเอียงแล้วสิ่งหนึ่งที่ประธานพูดมาว่าจะเป็นสส อายุมากอายุน้อยซึ่งมันไม่เกี่ยวครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีสิทธิ์เท่าเทียมกันจะกี่สมัยจะ10สมัยจะ1สมัย หรือจะอายุมากอายุน้อยเท่ากันหมดครับท่านแต่สิ่งที่สำคัญคือว่าที่บอกว่าระเบียบของโสดว่าเป็นแบบนี้แบบที่ท่านได้พูดถึงนั้นผมเรียนด้วยความเคารพ ว่า ผมติดใจว่า ท่านทำข้อความนี้ ท่านดูเรื่องกฎหมาย PDPA หรือเปล่า แล้วท่านต้องดูเจตนาในการอภิปรายการเอารูปขึ้นมาหรือจะเป็นแนวทางว่า ต่อไปนี้พิจารณาแต่รูป คำอภิปรายไม่พูดถึงก็ไม่เป็นไรแต่มันต้องมีแนวทางครับแต่สิ่งที่ท่านประธานพูดเมื่อเช้านี้ ผมถือว่า เรื่องมันจบไปแล้วท่านไม่จบ ผมถึงมาพูดตอนนี้ต่อ เพราะการที่ท่านพูดใน บนบัลลังก์เมื่อเช้านี้ ผมถือว่าผมไม่ได้อยู่ในที่ประชุม นะครับท่านประธานจะเอาแนวทางไหน นะครับหรือจะลองให้ผมฟ้องดูเพื่อกฎหมายดีไหมซึ่งผมไม่คิดแล้วผมก็ไม่ได้มองว่าท่านประธานผิดแต่ท่านประธานก็พูดเองว่าไม่ได้ดูแต่ผมพูดถึงเจ้าหน้าที่ นะครับผมพูดถึงเจ้าหน้าที่แต่คำแถลงของท่านประธานเมื่อเช้านี้ ผมว่ามันไม่เหมาะสมครับแล้วเป็นเรื่องที่ ท่านไม่จบนะครับผมมาจบแล้วนะครับพอหลังอภิปรายไปแล้วผมถือผมทำหน้าที่แล้วผมก็ทำหน้าที่ของผมตรงนั้นแล้วแล้วผมก็ไม่ได้ว่าท่านว่าท่านลำเอียง นะครับแต่ผมถามว่าวิธีคิดอย่างไรนะครับแต่จะมาบอกว่าอาวุโสอายุน้อยอายุมากมันเกี่ยวอะไร ผมถามท่านประธานด้วยความเคารพเรารักชอบพอกันนะครับแต่เมื่อเช้านี้ผมถือว่าท่านประธานไม่จบนะครับผมเรียนว่าแล้วแนวทางออกแนวทางในการปฏิบัติมาด้วย นะครับพรรคภูมิใจไทยเคยเสนอรูปภาพไป เป็นภาพ AI แท้ๆก็ไม่ได้รับอนุมัติ นะครับไม่ได้รับอนุมัติแต่ถ้าลักษณะนี้ได้รับอนุมัติก็จะได้เป็นแนวทางครับในการที่เราจะทำงานต่อไปในวันข้างหน้ากราบเรียนด้วยความเคารพครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับระเบียบวาระที่5นะครับเรื่องที่ค้างพิจารณานะครับ ญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎร
ประธานอยากคุยกับผมข้างนอกใช่ไหมครับ
ตั้งคณะกรรมการ
งั้นเดี๋ยวก็เชิญได้เลยครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ของผมก่อนนะครับ ผมไม่ใช่นักเลง ผมไม่ใช่เจ้าพ่อ นะ
ประธานพูดเองนะครับ ประธานพูดเองแล้วใครนักเลงครับ
ท่านประธานด้วยความเคารพครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่เสร็จนะครับเจอข้างนอก
ณัฐวุฒิ บัวประทุมครับ ท่าน
ครับตอนไหนก็ได้สำหรับผมแต่ประธานพูดเองให้เจอกันข้างนอก
ครับ
ประธานครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ก่อนนะครับ
แต่นักเลงเนี่ยท่านประธาน ก็ต้องถอนคำพูดไหมคำนี้
ถอนคำพูด
ท่านประธานผมขอใช้สิทธิ
โอเคครับจบครับ
โอเคครับ
ประท้วง
เดี๋ยวค่อยเจอข้างนอกนะครับ
ท่าน